อ่าดูต่อกันดีกว่า นี่ไปดู โอ้นั่งสบายเลยเธอจ๋า เท้าคางแล้วเดี๋ยว หลุดเดี๋ยวหัวหลุดเออเท้าไว้ อ้าว มาดูกลยุทธ์กลยุทธ์ กลยุทธ์ ทางการศึกษา กลยุทธ์กลวิธี ยุทธวิธีมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่มันเรียกหลายอย่างกัน ในที่นี้เราจะเรียกกลยุทธ์ ทางการศึกษา เขาบอกว่าการบริหารและการจัดการศึกษา ดูดีนะมีสองคำ คือการบริหาร และการจัดการศึกษา ทั้งสองอย่างเนี้ย จะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าก่อน ก่อนลงมือทำงานจริง ถ้าเป็นการบริหาร ก็จะมีการวางแผน มีโครงการ มีกิจกรรมใช่ไหมนั่นคือเตรียมการล่วงหน้าของผู้บริหาร ส่วนการจัดการศึกษา ก็ดูว่าการบริหารจัดการต้องทำอะไรบ้าง เป็นกลยุทธ์ ถ้าเป็นครูผู้สอนก็ต้องเตรียมการสอน ทำแผนการจัดการเรียนรู้ บริหารก็จะวางแผน เตรียมการว่า จะทำอะไรก่อนที่จะทำการบริหารก่อนที่จะทำงานจริง เตรียมทุกเรื่อง ลักษณะสำคัญ ของแผน แผนการศึกษา เมื่อเช้าบอกแล้วว่า เราจะเป็นผู้บริหารในอนาคต เราต้องไปหาหนังสืออ่านคือ แผนการศึกษาแห่งชาติ ไปหาแผนการศึกษาแห่งชาติอ่านบ้าง ไม่ว่าพรรคไหนใครจะมาเป็นนายกจะเป็นรัฐบาลเขาก็ต้องปฏิบัติตาม แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ ส่วนว่าเขาจะทำวิธีไหนมันก็แล้วแต่คนที่เป็นนายก คนที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลเขาก็จะมีนโยบายของเขา เพราะนั้น การวางแผนการศึกษาต้องเกี่ยวข้องกับอนาคต การศึกษาว่าจะทำไง ต่อไปเด็กไทยจะเป็นยังไงแบบไหน จะดำรงชีวิตอยู่อย่างไรจะอยู่ในแผนการศึกษา เพราะงั้น ในฐานะผู้บริหารเราต้องรู้แผนการศึกษา แผนการศึกษาแห่งชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สองแผนนี้ทิ้งไม่ได้เลยต้องไปหาอ่าน แผนการศึกษาจะมีบ่งบอกว่าระดับปฐมวัย และต้องจัดให้อย่างไหนแบบใด การศึกษาภาคบังคับ ต้องทำยังไง ในแผนการศึกษาจะมีบอก เพราะแผนการศึกษาเป็นการคิด และการตัดสินใจล่วงหน้า ตัดสินใจเรื่องอะไร เรื่องการศึกษา ว่าจะทำอะไรบ้าง และทำไมต้องทำ จะทำเมื่อไหร่ ใครเป็นผู้ทำ ทำอย่างไร และอยากได้อะไร มุ่งเกิดอะไร เหมือนที่บางคนเคยท่องใคร ทำอะไร กับใคร ที่ไหน เมื่อไหร่ และได้อะไร ลักษณะจะคล้ายกัน ในแผนจะบอกว่า จะทำอะไรบ้าง เกี่ยวกับการศึกษา และทำไมไม่ต้องทำ และจะทำเมื่อไหร่ ให้ใครทำ ทำยังไง ทำแล้วมันจะเกิดผลอะไรบ้าง นี่ตัวแผนการศึกษาจะบ่งบอกไว้ เพราะงั้นเราต้องไปหาคำตอบไปได้ว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง แผนกลยุทธ์ทางการศึกษา แผนกลยุทธ์ทางการศึกษาเป็นผลพวงเป็นผลพลอย พลอยได้จากการคิด การตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคต ความต้องการและการกระทำของบุคคลและองค์กร อันนี้เป็นกลยุทธ์ ฉะนั้นแผนจะมีแผนกลยุทธ์ แผนกลยุทธ์ทางการศึกษาหมายถึง แนวทางการปฏิบัติที่เตรียมทำไว้ล่วงหน้า เพื่อให้ได้วัตถุประสงค์ ตามที่กำหนดไว้ ในระยะ กลางและระยะยาว และแผนจะมีสามช่วงขั้นตอนแผน ขั้นต้น กลางและปลาย บางคนก็ไป เปรียบเทียบกับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอะไรนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแผนก็ต้องวางเป็นระยะระยะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ว่า เราได้คุยกันมาคือการบริหาร ครับ ว่าไงครับ ไม่ว่าครูต่อนะ การบริหารการบริหารการศึกษา แผนการศึกษา แผนกลยุทธ์ ที่จะเกี่ยวข้องกับเรา เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้ไปอ่านแผนการศึกษาแห่งชาติ ตอนนี้มันฉบับที่เท่าไหร่แล้ว แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ เพราะฉะนั้นไม่ว่า พรรคการเมืองพรรคใดจะมาเป็นผู้นำรัฐบาลก็ต้องทำตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ แต่ กระบวนการทำอาจจะแตกต่างกัน ยกเว้น ที่ไม่ทำตามก็คือเกิดขั้นวิกฤต เกิดวิกฤตของประเทศ ไม่ทำตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติก็ได้ เหมือนตอนนี้ หลายคนบอกว่าเป็นวิกฤต วิกฤตโควิด รัฐบาลประกาศ ล็อกดาวน์ ที่จังหวัด สิบหรือสิบสอง จังหวัดภาคใต้ สามจังหวัด กรุงเทพเขตปริมณฑลรวมแล้วสิบจังหวัด ที่เกิดวิกฤต สีแดงโควิด อันนี้วิกฤตไม่จำเป็นต้องทำตาม แผนพัฒนากิจ สังคมแห่งชาติก็ได้ ก็เลยเรียกว่า ฉุกเฉิน ประกาศภาวะฉุกเฉิน นะอันนั้นถ้าเกิดวิกฤตไม่ต้องทำตาม แต่ถ้า